สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ขอ Happy Birthday ขอให้ชาวราศีสิงห์มีความสุขนะคะ เดี๋ยวนี้ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์พบเจอกับสิ่งดีๆ ได้ของขวัญชิ้นโตๆนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้จะเป็นเช่นไร ขอให้ไพ่ยิปซีช่วยเปิดเผยดวงชะตาชีวิตของผู้ที่เกิดราศีธนูนะคะ ลัคนาธนู หรือผู้ที่เกิดในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม ให้ได้รับรู้ ความจริงเกี่ยวกับความรัก ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้ด้วยเถิดนะคะเอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะ ว่าความรักของชาวราศีสิงห์ในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นี้จะเป็นเช่นไรนะคะ อ่า ไพ่บอกว่าตัวคุณเนี่ย อ่า น่าจะมีคนในใจอยู่แล้วนะคะ มีคนอยู่ในใจอยู่นะคะ อ่า แต่เหมือนกับว่าคุณจะทำอะไรยังไม่ได้นะคะ คุณก็รู้สึกเครียดนะคะ กังวล วิตกกังวล บางคนนี่ถึงขั้นกับ อ่า นอนไม่หลับร้องไห้อะนะคะ อ่า อดีตที่ผ่านมาเหมือนกับว่ามีคนนะคะ ทิ้งคุณไปหรืออาจจะต้องแบบห่างกันอะไรเงี้ยนะคะ คุณก็เลยเดินทางออกจากมานะคะ เดินทางจากมาเพื่อที่จะค้นหาสิ่งที่ดีกว่าเดิมก็เพื่อที่จะให้คุณเนี่ยได้ อ่า บาลานซ์ในเรื่องของอารมณ์ก็คือปรับสมดุลนะคะ ปรับสมดุลในเรื่องของอารมณ์ของคุณเอง อ่า รู้สึกว่าเดือนนี้คุณจะมีเกณฑ์การเดินทางไปที่ที่เกี่ยวกับน้ำด้วยนะคะ แล้วก็ อ่า ปรับอารมณ์ ปรับสมดุล ไพ่บอกว่าถ้าคุณไปสถานที่ที่เกี่ยวกับน้ำนะคะ ก็จะทำให้คุณรู้สึกดีขึ้นนะคะ ได้พบเจอกับสิ่งที่ดีขึ้น ความรู้สึกนึกคิดคุณเนี่ย เหมือนคุณกำลัง พบเจอกับอุปสรรคปัญหาเล็กๆน้อยๆนะคะ นิดๆหน่อยๆค่ะ ไม่เยอะนะคะ คุณก็รู้สึกเหมือนกับบางทีก็สับสนในใจนะคะ สับสนกับตัวเองเหมือนกันว่า จะทำยังไงดีนะคะ ตัวคุณเนี่ยอยากที่จะ มอบความรัก อยากจะสมหวังในเรื่องของความรักแล้วนะคะ ก็ แต่เหมือนกับว่าจะมีความรักเข้ามาเหมือนกันนะคะ เป็นไปได้นะคะว่าอืม จะเป็นคนธาตุไฟค่ะ นะคะ แล้วก็เป็น ชาว มังกรนะคะ ก็อาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ อาจจะได้พบปะพบเจอจากเพื่อนฝูงนะคะ หรือจากงานเลี้ยงสังสรรค์เนี้ยค่ะ ในเร็ววันนี้ก็มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ หรืออาจจะได้พัฒนาเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ กับคนรัก หรืออาจจะได้ไปเดินทางไปพบไปเจอกับคนรักนะคะ มีเกณฑ์นะคะว่าอาจจะเป็นคนไกลนะคะ ไม่ใช่คนใกล้อะค่ะ จะอาจจะต้องเดินทางอะไรอย่างนี้ ช่วงนี้ก็อยากให้ควบคุมในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ คุณเองเนี่ยคุณก็ธาตุไฟอยู่แล้วนะคะ และยังมา มี เขาเรียกนะไพ่ธาตุไฟขึ้นมาอีกค่ะ มีอัศวิน ถือไม้เท้านะคะ กับคิงถือไม้เท้า อาจจะเป็นสัญลักษณ์ของตัวคุณก็ได้นะคะธาตุไฟ ก็อาจจะอยากให้ควบคุมเรื่อง อารมณ์นิดนึงนะคะ แล้วก็ควบคุมเรื่อง เขาเรียกนะ ทำอะไรก็อยากให้วางแผนก่อนนะคะ อืม แล้วก็อยากให้แบบว่า อย่าสนใจแต่งานนะคะ ทำแต่งานเยอะเกินไปหรือเปล่า นะคะ สนใจคนรักนิดนึง บางท่านเนี่ยอาจจะต้องอยู่ไกลกับคนรักเพื่อที่จะมาทำงานนะนะคะ หรือคนรักเนี่ยอยู่ไกล เพราะว่าเขาเองเขาก็ต้องไปทำงาน ค่ะ ก็ อาจจะมี ไพ่เดือนนี้ก็เป็นเรื่องของ อารมณ์นะคะ อารมณ์ในใจคุณอย่างเดียวเลยค่ะ ร้อนนะคะ ชาวสิงห์นี่ก็ร้อนไม่เบาเหมือนกันนะคะ ยิ่งเดือนนี้เนี่ย อ่า ไพ่ ไพ่ธาตุไฟขึ้นมานะคะ ไม้เท้าขึ้นมาสี่ใบเลยค่ะ ก็อยากให้คุณนะคะ ปรับในเรื่องของ ความใจร้อนของตัวเองนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าทำงานเยอะ อาจจะมีคนเข้ามาหาคุณนะคะ เป็นคนธาตุไฟ อืม แต่เหมือนกับว่าเขายังอยู่ไกลกับคุณอยู่ค่ะ หรือไม่ก็ หรือไม่ก็อาจจะแบบว่าไม่ใช่สเปคคุณสักเท่าไหร่นะคะ หรืออาจจะมีปัญหากันกับคนธาตุไฟก็ได้นะคะ รู้สึกคุณจะอาจจะตังหงิดตังหงิดกับเขาอะค่ะ รู้สึกไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่เลยกับคนคนนี้ หรือไม่ก็คุณอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์กับเขา แต่เขาก็ทำแต่งานประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่สรุปกันนะคะ เดือนนี้ ว่าความรักของชาวราศีสิงห์ประจำเดือนสิงหาคมนะคะ จะเป็นเช่นไร ขอให้ไพ่ช่วยเปิดเผยความจริงให้ได้รับรู้ด้วยเถิดนะคะ ว่าความรักของชาวราศีสิงห์เป็นเช่นไร ขอให้ช่วยบอกความจริงไว้เถิดนะคะให้บอกว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนคุณแบบถูกทอดทิ้งอะค่ะ นะคะ ถูกคนหันหลังให้ ทั้งที่คุณเนี่ยรู้สึกว่าคุณก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ ทำไมต้องทิ้งคุณไป จริงๆเขาเองเขาก็ไม่ได้เต็มใจที่อยากจะทิ้งเท่าไหร่นะคะ เขาเองเขาก็ เขาก็เสียใจนะคะ ที่เขาต้องจากคุณมาค่ะ แล้วก็มันทำให้คุณนะคะ รู้สึกสับสน รู้สึกหวั่น หวั่นใจ รู้สึกกลัว ไม่รู้ว่าอนาคตของคุณในวันข้างหน้าเนี่ยค่ะ คุณจะต้องพบเจอกับอะไรบ้าง คุณจะฝ่าฟันมันไปได้ไหม ชาวราศีสิงห์เนี่ยเป็นคนเก่งค่ะ นะคะ พลังในใจเนี่ยเยอะค่ะ แต่ทีนี้เนี่ย บางสิ่งบางอย่างเราก็ไม่สามารถที่จะทำได้ควบคุมได้นะคะ ชาวราศีสิงห์เดือนนี้ก็เลยต้องควบคุมในเรื่องของอารมณ์นิดนึงนะคะ ก็ควบคุมในเรื่องของอารมณ์จิตใจ คุณก็ ก็ทำได้นะคะ ก็พยายามนิ่งอะนะคะ ทีนี้เนี่ย สิ่งที่คุณรอคอยนะคะ มันมาแล้วนะคะ Judgment นะคะ ก็คือ อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบว่า มันค้างค้างคาคา หรืออยู่ๆก็หายไปนะคะ อาจจะทุกอย่างมันก็จะคลี่คลายอะค่ะ ทุกอย่างมันก็จะได้รับการตัดสินนะคะ ใครที่ทำอะไรลับหลังคุณนะคะ ใครที่เขาไม่เข้าใจคุณนะคะ เกิดความไม่เข้าใจเนี่ย ก็ทุกอย่างก็จะชัดเจนนะคะ ได้เคลียร์กันนะคะ ว่าคุณคุณเนี่ย ไม่ได้เป็น อาจจะไม่ได้เป็นฝ่ายผิดอะไรเงี้ยค่ะ มันอาจจะเกิดเรื่องความที่ไม่เข้าใจกันตรงนั้นมากกว่า และสุดท้ายคือได้เดอะสตาร์นะคะ ขอให้คุณมีความหวังนะคะ สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณหวังนะคะ ถ้าคุณได้เริ่มต้นใหม่ความรักในเร็ววันนี้นะคะ อ่า มันจะนำพามาสู่ อ่า นำพาความสุขมาสู่คุณนะคะ ขอให้คุณมีความหวังนะคะ เอ่อกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญ แล้วก็ ขอให้ชาวราศีสิงห์เนี่ย ต่อสู้กับ อุปสรรคปัญหา ความหม่นหมอง ความขุ่นข้องหมองใจอยู่ที่ภายในใจนะคะ ไฟที่มันสุมทรวงคุณนะคะ นะคะ ก็ขอให้มัน ถูกขจัดปัดเป่าออกไปนะคะ ให้คุณฝ่าฟันอุปสรรคไปได้ แล้วก็ความหวังสิ่งที่คุณคาดหวังนะคะ สิ่งที่คุณต้องการมันจะสำเร็จค่ะนะคะ อาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นกับแบบว่าเออเป็นแฟนกันนะคะ แต่อาจจะได้พบเจอนะคะ ได้ได้มาแบบเกี่ยวข้องกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะยังไม่ได้แบบ ถึงขั้นร่วมหอลงโลงกันเนี้ย อาจจะแบบเริ่มคุยคุยกันนะคะ อ๋อมันมีไพ่การขยับขยายก็อาจจะได้พบเจอกันอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็คือเริ่มต้นความสัมพันธ์กันนะคะ ก็ เริ่มต้นความสัมพันธ์พัฒนาความสัมพันธ์นะนำความสุขมาสู่คุณด้วย ถือเดือนนี้ก็ อ่า ขจัดปัดเป่าเรื่องอารมณ์อย่างเดียวค่ะ นะคะ นอกนั้นทุกอย่าง ถือว่าโอเคนะคะ อาจจะได้ไปสังสรรค์กับ คนรัก หรืออาจได้เจอคนรักจากงานสังสรรค์ หรือได้รับการแนะนำจากเพื่อนฝูงก็ได้ค่ะ นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์มีความสุขนะคะ ในวันเกิด แล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคทุกสิ่งทุกอย่างไปได้ แล้วก็ยังไงก็เดือนหน้าก็เจอกันนะคะ อย่าลืมติดตามกดติดตาม Subscribe นะคะ จะได้ พบกันเดือนหน้าจะได้ดูก่อนใครเลยนะคะวันสำหรับเดือนนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะให้แนะนำติชมคอมเมนต์ไว้นะคะ แล้วก็จะพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ